ำตัวเองหน่อยได้ไหมลูก ชื่ออะไรคะ
ชื่อเมษาค่ะ เด็กหญิงชนิภาเลิศมงคลประภัยค่ะ
น้องเมษา
ชื่อเด็กหญิงณกมลกองทรัพย์ ชื่อเล่นชื่อน้องเพลงค่ะ
น้องเพลงนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงกัญญพัชรชมพูค่ะ ชื่อเล่นน้องใบบัวค่ะ
น้องใบบัวอ๋อโอเค อายุเท่าไหร่กันนะลูก หนูอายุเท่าไหร่
อายุ7 ขวบ
7 ขวบ น้องเพลง9ใบบัว8 ขวบเราชอบการแสดงเหรอลูกชอบฟ้อนรำเงี้ยเหรอลูก ไปเรียนกันมากี่ปีละ หนูฝึกกี่ปีละฝึกแสดงฟ้อนวัฒนธรรมกี่ปีแล้วลูก น่าจะหลายปีจำไม่ได้เรียนเรื่อยๆเนาะเรียนมาเรื่อยๆทำไมถึงชอบการแสดงศิลปะวัฒนธรรมคะ อ่ะถามพี่เพลงก็ได้อ่ะ
เพราะว่ามันสวยงามค่ะ
สวยงามแล้วช่วยเสริมเรื่องของบุคลิกภาพด้วยใช่ไหม และที่สำคัญคือจะได้ช่วยกันอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมด้วยเนาะเก่งมากๆเลยนะคะลูกอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงทั้ง3สาวด้วย